สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องส.ส.เกษตรบันเทิงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูลุงสอแทงปาล์มนะครับ ตัดปาล์มลูกใต้โคนนะครับ ที่ถอนมาจากสุราษฎร์ธานีแล้วก็มาปลูกที่อุดรนะครับ พูดถึงก็จะเป็นลุงสอหรือตาสอดีนะครับ ตอนนี้ไอ้ที่ผมขาวๆนะครับ ไม่ใช่หงอกนะครับ พอดีว่าจะโกรกผมนะครับอ้าวเป็นไงครับ ทางปาล์มตีกล้องนะครับ ว่าจะโกรกผมเป็นสีทองนะครับ แบบฝรั่งนะครับ แต่ทีนี้ดันไปหยิบขวดผิดไปหยิบของลูกบ่าวนะครับ ลูกบ่าวก็ทำผมสีขาว ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นมันก็จะพูดก็พูดได้นะครับว่า โลกมนุษย์นี่แปลกนะครับ อย่างหนุ่มกรรชัยนะครับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะอายุรุ่นเดียวกันนะครับ เกิดปีเดียวกันนะครับ ปีเดียวกันเลยกับผมนะครับเขายังเรียกพี่หนุ่มกรรชัยเลยครับ แต่กับผมนี่ โอ้ยเขาเรียกตาแล้ว จะเรียกตาให้ได้นะครับ ผมบอกเอาแค่ลุงก็พอ <laughs> อ๋อนอกเรื่องไปเยอะนะครับ วันนี้ก็มาดูลูกใต้โคนนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะหมดแล้วนะครับ หมดรอบ แต่นี้ตอนนี้ราคาทางใต้ก็3.70 บาทนะครับ ลงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าผลผลิตมันเยอะแต่ที่ผมสังเกตนะครับพืชเศรษฐกิจนะครับ ถ้ารัฐบาลชุดนี้นะครับขึ้นมานะครับ พืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจทางภาคใต้ ราคามันจะลงทุกครั้ง แปลกมากๆงบประมาณการจัดสรรก็เหมือนกันนะผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องการเมือง คุยเรื่องอื่นดีกว่านะครับนี่ครับ ลูกใต้โคนนะครับ ได้ไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่บางคนบอกว่าลูกใต้โคนไม่เป็นนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ที่ล่าลูกใต้โคนไม่ออกลูกนั้นไม่ใช่นะครับ ปาล์มอายุ 5 ปีถึง 6 ปีนะครับ มันจะหยุดนะครับ หยุดการให้ลูกเพื่อปรับเปลี่ยน ต้นปาล์มเป็นปาล์มสาวเป็นปาล์มโตนะครับ หลังจากนั้นทลายก็จะใหญ่ขึ้นแบบออกแบบแน่นๆนะครับ จริงๆนะครับ อันนี้คงได้ไม่กี่บาทนะครับ เพราะราคามันลงนะครับ พืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยส่วนมากนะครับ ถ้าสินค้าตัวไหนราคาแบบสูงขึ้น เป็นพืชเศรษฐกิจขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ รัฐบาลก็สนับสนุนให้ปลูกกันเข้าไปนะครับ ขนาดรัฐบาลยังสนับสนุนเลยนะครับ โดยไม่มีการควบคุมนะครับว่าผลผลิตมันจะล้นตลาดหรือไม่นะครับ ถ้าถามว่ารัฐบาลโง่ไหมนะครับ นักการเมืองโง่ไหม ไม่มีใครโง่หรอกครับ มีแต่ประชาชนเท่านั้นแหละครับที่โง่และเลือกเข้าไป นะ ผมไม่ได้ว่านะครับ ผมไม่ได้ว่าพรรคไหนนะครับ ที่เลือกเข้าไปนะครับ คุณท่านผู้ชมลองสังเกตดูสิครับว่าทำไมนะครับ เขามีข้อมูลหมดนะครับ พืชเศรษฐกิจทุกตัวนะครับก็มีข้อมูลนะครับ เกษตรกรเราปลูกอันนี้กี่ไร่ ปลูกอันนี้กี่ไร่กี่ไร่เขามีหมดนะครับทำทะเบียนเกษตรกรทำไว้แล้ว แต่ทำไมนะครับทำไมไม่รู้จักควบคุมนะครับ ปล่อยให้สินค้าราคามันเป็นอย่างนี้นะครับ พอตัวนี้สมมติว่าปาล์มราคาแพงอ้าวพอราคาแพงแห่กันไปปลูกปาล์มโค่นทุเรียนไปปลูกปาล์มโค่นยางไปปลูกปาล์มทำให้ปาล์มราคาตก ทีนี้ก็รอหาตัวต่อไปอ้าวตอนนี้ยางขึ้นราคามาแล้ว เดี๋ยวก็โค่นปาล์มนะครับล้มปาล์มไปปลูกยางกันอีกทำให้ยางราคาตก เอ้าก็แห่เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ประเทศไทยเกษตรกรไทยจะอยู่อย่างนี้ตลอด นะครับ ถ้าถามถึงคนที่มีอำนาจมีหน้าที่นะครับทำไมไม่รู้จักควบคุม ที่นี่เราก็ต้องมาแก้ด้วยตัวเราเอง ถ้ารอให้นักการเมืองแก้ให้เขาไม่แก้ให้หรอกครับ ถ้าประชาชนอยู่ดีกินดีเขาไม่มีอะไรมาต่อรองในการหาเสียง สวัสดีครับ